สวัสดีจ้า สบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องน้ำพรภัทราในขณะนี้นะคะ น้ำพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน เข้าสู่ช่องของน้ำพรภัทราคือเก่าคือเดิมค่ะ เอฟ ซี จ๋า พร้อมกับการนำสาระน่ารู้มาฝากมาตอน เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ ก่อนที่น้ำพรจะได้นำ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่าน เข้าสู่สาระน่ารู้ภายในมื้อนี้นะคะ เอฟ ซี จ๋า เพราะว่าน้ำพรคิดว่า อี พี นี้มีความจำเป็นกับพี่น้อง แน่นอน โดยเฉพาะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่กำลังรับชมทุกมื้อนี้นะคะกำลังทุกข์ใจเรื่องเงินกู้หรือเรื่อง ตัวเองเป็นเจ้าหนี้หรือเป็นลูกหนี้ก็ตามนะคะ เอฟ ซี ลองมาฟังกฎหมายข้อนี้ไว้นะคะ เอฟ ซี จ๋าว่ามันจะเป็นแบบใดนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่น้ำพรจะลง detail นะคะ ฝาก เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันกด Subscribe บ่ทันกดติดตาม หรือบ่ทันกดกระดิ่งก็ขอความกรุณาซอยกันกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะท่านจะบ่ได้พลาดโอกาสในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่นะคะ เอฟ ซี จ๋า มาที่นี่พักกันยับเข้ามาค่ะ เอฟ ซี ยับเข้ามามาฟังสาระน่ารู้ที่น้ำพรคิดว่ามีความจำเป็นและเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ บ่มากก็น้อยละค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะ ผู้ใด เคยให้เงินหมู่ยืมโดยที่บ่ได้เฮ็ดสัญญาเงินกู้ว่าผู้ใดเคยยืมเงินคนที่ท่านรู้จักโดยที่บ่ได้มีสัญญากู้ยืมว่า สัญญาปากเปล่าสัญญาหัวใจสัจจวาจาคำว่ารักกันสนิทกันเคารพกันเชื่อถือกันไว้วางใจซึ่งกันและกันจึงให้เงินท่านไปสำรองจ่ายแม่นบ่ค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดเคยเป็นแบบนี้นะบ่เอาไปแล้วเจอคนสนิทเคยจำคำโบราณท่านเว้าไว้บ่ว่ามีเงินอย่าให้เพิ่นกู้มีสู่อย่าให้เพิ่นเล่นนำแม่นบ่ค่ะ เอฟ ซี คนฮักกันแพงกันสนิทกันโบราณเพิ่นว่าอย่ายืมเงินกัน มันสิสั่งกันไปนานี่พ่อแม่น้ำพรเคยสอนไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี จากฮักกันแพงกันพอเป็นหนี้กันแล้วโอ้ยคิ้วกันว่าแม่นไฟจีเกือบว่าซั่น <laughs> แม่นบ่ค่ะ เอฟ ซี บ่ใช่บ่หนีบ่มีบ่จ่ายโดยเฉพาะเป็นสัญญาปากเปล่า บ่ให้ เผลอๆนักเลงแน่ถามมาใส่สัญญากู้ยืมอยู่ไสว่าซั่น คอยได้เฮ็ดสัญญากับเจ้ามื้อใดเอาพยานหลักฐานมาดูไปฟ้องเอาโลดถ้าเจ้าไปฟ้องได้ว่าซั่น ที่นี่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักของน้ำพรมาฟังช่องนี้บ่ต้องตกใจบ่ต้องทุกข์ใจบ่ต้องนอนหงายกายหน้าผากสั้นหัวเขาสูบยาเหลือมเมาเมาทุกข์ใจเอาเงินให้พ่อเสี่ยวยืมเอาเงินให้แม่เสี่ยวยืมเอาเงินให้พี่น้องกู้เอาเงินให้พี่น้องยืมโอ้ยเอาเงินให้เจ้านายยืมคนรู้จักกันสนิทกันเอาไปแล้วก็ว่ามันเอาเงินเจ้าของไปให้มันสร้างเจ้าของว่าซั่นบ่ต้องทุกข์ใจ สามารถฟ้องเรียกเพื่อให้เขาเอาเงินมาคืนท่านได้นะคะ เอฟ ซี เอาฟ้องได้ยุตินพรปัจจุบันสงสัยได้ว่าที่นี่แม่นว่าค่ะ เอฟ ซี เจ้าของเงินนั้น มีสิทธิ์ในการยื่นฟ้องบังคับให้คนที่นำเงินเราไป นั้นคืนให้กับเจ้าของเงินได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเห็นว่าค่ะ เอฟ ซี สามารถยืมได้ โจทก์เจ้าของทรัพย์นี่เขาเอ่นว่าโจทก์นะคะนะโจทก์สามารถยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายจากจำเลยนะก็คือผู้เอายืมเงินเข้าไป ได้ โดยใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อีกหมวดหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับ กฎหมายสัญญากู้ยืมเงินเดี๋ยวค่ะ เอฟ ซี ฟ้องได้แบบใด ฟ้องได้ในฐานะที่แบบว่าโจทก์ได้ให้เงินแก่จำเลยใน ฐานะสำรองจ่ายในกิจการใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งของจำเลย กรณีที่แบบว่าคนที่ท่านรู้จักกันถ้ามีการยื่นฟ้องเขามีคำว่าโจทก์และจำเลยโจทก์คือเจ้าของเงินจำเลยคือผู้กู้เงินแม่นบ่ค่ะภาษากฎหมายเขาเอ่นว่าโจทก์ บ่ได้ให้ท่านกู้ยืม ไม่ได้มีสัญญาเงินกู้แต่อย่างใดหรือเอกสารหลักฐานอย่างหนึ่งอย่างใดว่าได้ให้ท่านกู้ยืมเงินแต่ โจทก์ได้มีการ ให้เงินท่านไปสำรองในการใช้จ่ายในกิจการของท่านอย่างหนึ่งอย่างใดในการประกอบอาชีพของท่านหรือในการกิจการอย่างหนึ่งอย่างใดที่จำเลยจะเอาไปใช้จ่ายซึ่งมีความจำเป็นต้องเอาเงินจากโจทก์ไป แต่บ่ได้เฮ็ดสัญญากู้ยืมเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของเงินกู้ เขาไม่ใช่ได้ให้การกู้ยืมแต่เป็นการให้เงินไปสำรองจ่ายเนี่ยภาษากฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับสามค่ะ เอฟ ซี จ๋า ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บับสามค่ะ เอฟ ซี จ๋ากฎหมายไม่ได้บังคับระบุไว้ว่า โจทก์จะต้องมีหนังสือหรือหลักฐานเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษร จึงสามารถใช้ฟ้องคดีได้ แต่หากโจทก์หรือเจ้าทรัพย์หรือเจ้าของเงินนี่เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะแต่หากโจทก์หรือเจ้าทรัพย์ เจ้าของเงิน ไม่ได้ยื่นฟ้องจำเลยในฐานะสัญญากู้ยืมเงิน แต่อย่างใด แต่เป็นการเรียกเงินคืนจากจำเลย ด้วยมูลเหตุที่ว่าโจทก์ได้ให้เงินทุนสำรองแก่จำเลย ไปใช้ในกิจการอย่างหนึ่งอย่างใดที่จำเลยจำเป็นจะต้องมีการใช้เงินก้อนนี้ นี่ค่ะ เอฟ ซี มันบ่แม่นเป็นการยื่นฟ้องทางแพ่งว่าเจ้าของเงินนี้ได้ให้กู้ยืม ถ้าเป็นการฟ้องเกี่ยวกับสัญญาการกู้ยืมเงิน จะต้องมีหนังสือสัญญาการกู้ยืมเงินเป็นลายลักษณ์อักษรจังฟ้องได้ แต่ในหมวดบับสามนี่คือ โจทก์ไม่ได้ยื่นฟ้องจำเลยในฐานะเจ้าของเงินกู้นะคะ แต่เป็นฟ้องในฐานะเป็นเจ้าของเงินที่ได้ให้เงินแก่จำเลยเพื่อเป็นการสำรองการใช้จ่ายจังมีอำนาจในการยื่นฟ้องเรียกเงินคืนได้นะคะ นี่แหละค่ะ ดังนั้นนะคะ เอฟ ซี จะเจ้าของเงินกู้บ่ต้องทุกข์ใจ ถ้าท่านเจอนักกฎหมายที่เก่งและชำนาญการเกี่ยวกับการฟ้อง ให้เขาตั้งเรื่องขึ้นในท่านนะคะ สามารถยื่นฟ้องได้บ่จำเป็นต้องมีสัญญากู้ยืมนะคะ การฟ้องกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ เอฟ ซี มีขอบเขตขอบเขตอำนาจศาลฟ้องได้อยู่สองแห่งสองพื้นที่นะคะ คือพื้นที่แรกคือพื้นที่ภูมิลำเนาของจำเลยอยู่ พื้นที่ที่สองที่ขอบเขตอำนาจศาลใช้ในการฟ้องได้ก็คือ พื้นที่ของการเกิดเหตุนะคะ เอฟ ซี การกู้ยืมเงินกันโดยที่บ่จำเป็นต้องมีสัญญาเงินกู้บ่จำเป็นต้องมีสัญญากู้ยืม เป็นการสัญญาปากเปล่ากรณีที่แบบว่านั่งกอโทรมายืมเงินนั่งขอนั่งขออยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นั่งกออยู่กรุงเทพมหานครโอ้ยเงินขาดใช้จ่ายเงินใช้จ่ายจ่ายงวดรถบ่พอโอนเงินมาให้ฉันแน่เห็นไหมบ่ค่ะ เอฟ ซี นั่งกอก็โอนเงินไปให้นั่งขอสนิทกันเด้หรือเป็นพี่น้องกันเป็นญาติพี่น้องกันโอนเงินไปให้บัดที่นี่นั่งขอโกงเงินนั่งกอบ่จ่ายจักเทื่อนั่งกอทุกข์ใจให้จังได๋สิยื่นฟ้องได้นั่งกอสามารถยื่นเรื่องฟ้องได้ที่ศาลจังหวัดพื้นที่ที่นั่งกออยู่ก็คือเพราะว่าเหตุมันเกิดอยู่ที่ อยู่ที่พื้นที่ของนางกอที่เป็นเจ้าของเงิน หรือนางกอสามารถไปยื่นฟ้องนางขออยู่กรุงเทพมหานคร เพราะว่าเป็นภูมิลำเนาของนางขอที่อาศัยอยู่นะคะอำนาจศาลในการยื่นฟ้องทั้งแพ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้สองแห่งทั้งภูมิลำเนาของจำเลยและสถานที่ที่เกิดเหตุเพราะว่าเขาโทรมายืมเงินอยู่ที่จังหวัดของนางกออยู่นะคะนี่อำนาจในการยื่นฟ้องได้นะคะ เอฟ ซี และให้ผู้รู้ด้านกฎหมายหรือทนายความตั้งเรื่องขึ้นเพราะว่าการกู้ยืมแบบนี้คือการยืมปากเปล่ายืมสัจจะวาจายืมปากเปล่าโดยอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจกันตั้งเรื่องว่าเราได้สำรองค่าใช้จ่ายให้เขาในการไปสำรองจ่ายค่างวดรถบ่ได้เป็นสัญญากู้ยืมเงินแต่อย่างใดนะคะ เอฟ ซี ดังนั้นจึงไม่มีสัญญาเอกสารหลักฐานการทำสัญญากู้ยืมเงินเพราะเราไม่ใช่เจ้าของเงินกู้แต่เราไว้วางใจกันสนิทสนมกันเชื่อถือซึ่งกันและกันจึงได้สำรองเงินให้เพื่อให้การใช้จ่ายในการบรรเทาความเดือดร้อน ของฝ่าย นางขอนี่ค่ะนี่คือการตั้งสมมติฐานง่ายๆในการใช้ในการพิจารณาความ ร้องทุกข์ต่อศาลค่ะ เอฟ ซี ดังนั้นผู้ใดได้ให้พี่น้องยืมเงินให้ผู้นั้นผู้นี้ยืมเงินนะคะ เอฟ ซี บ่มีลายลักษณ์อักษรบ่มีสัญญากู้ยืมบ่ต้องทุกข์ใจไปหาทนายความ ที่เก่งๆให้เขาตั้งเรื่องยื่นฟ้องให้ได้คืนแน่นอนค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะเพราะว่าการตั้งเรื่องยื่นฟ้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมวดบับสามนี่ค่ะ เอฟ ซี โดยที่บ่มีสัญญากู้ยืมและกับกฎหมายบ่ได้ระบุบังคับว่าจะต้องมีสัญญาในการกู้ยืมเงินจึงสามารถยื่นฟ้องได้เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาเอ่นว่าเป็นการสำรองเงินเพื่อให้ฝ่ายจำเลยได้สำรองค่าใช้จ่ายเข้าใจตรงกันนะคะ เอฟ ซี นะคะถ้าหากท่าน คิดว่า อี พี นี้เกิดประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อว่าเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ของน้ำพรภัทราจะได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาตอน เอฟ ซี เพื่อเป็นการประดับความรู้นะคะจะไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของคนที่ฉลาดและชอบเอารัดเอาเปรียบดูถูกน้ำใจมองว่าคนมีน้ำใจคือคนโง่ในสายตาเขาจริงๆแล้วบ่แม่นคนโง่เนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะแต่เราเข้าใจความรู้สึกของเขาในระหว่างที่เขากำลังได้รับความเดือดร้อนเราอยากช่วยเหลือกันแต่เขากลับมาหยามน้ำใจเรามันก็มีช่องทางของกฎหมายในการยื่นฟ้องได้นะคะ เอฟ ซี จ๋าฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่เคารพรักฝากท่านกดกระดิ่งเพราะว่าท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่นะคะสำหรับ อี พี นี้น้ำพรขออำลา เอฟ ซี ไปเพียงแค่นี้ก่อนไป อี พี หน้าจะมาพบมาพ้อกันนะคะ เอฟ ซี จ๋าสวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ยินดีมีแห่งกันสุขสุขคนกันเด้อจ้า